มีด้วยเหรอเนี่ย ไอติมแบบผงง่ายกว่าต้มมาม่าอีก หลายคนชอบบอกว่าเห็นซอง Magic Ice แล้วนึกว่าเป็นไอติมนำเข้าจากอเมริกา แต่จริงๆ แล้วไอติมซองนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยเอง แถมเจ้าของแบรนด์ยังเป็นเด็กอายุ สิบเก้า ด้วย ผมเองนี่แหละ ผมว่าคนไทยโชคดีนะ ได้กินของดีเกรดเดียวกับของส่งออกเลย เพราะมีคนต่างชาติหลายคนยังสนใจเอาไอติมของเราไปขายต่อที่ประเทศเขาด้วย Magic Ice มี สาม รสชาติ วานิลา ช็อกโกแลต กะทิ เราแค่เทผง เติมน้ำ เอาไปแช่แข็งก็เป็นไอติมแล้ว ง่ายกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย จัดไปเทผงแล้วก็เติมน้ำ คนประมาณนาทีครึ่งจนเข้ากันดี แล้วเราก็แบ่งใส่ถ้วยไปแช่ช่อง freeze เอาดีๆ แค่นี้คือได้กลิ่นหอมแล้วอะนมที่เราใช้ก็เป็นนมนิวซีแลนด์พรีเมียมเวอร์ นี่แล้วเราก็แบ่งใส่ถ้วยอย่างนี้ แล้วไปแช่ตู้เย็นกัน แช่ไว้จนกว่าจะแข็งเลยนะ นี่ได้ออกมาแล้วประมาณนี้เรากินได้ สอง แบบ แบบแรกก็คือเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วตักกินได้เลย รสชาติคือว้าวมาก มีความหอมมันหวานพอดีถูกใจทุกคนแน่นอน หรือแบบที่ สองทำแบบ soft serve คือแช่แข็งแล้วเอาไปปั่น ปั่นประมาณนาทีนึงก็จะได้ไอติมเนื้อนุ่มๆเหมือน soft serve เลย นี่ให้ดูความ soft ดูน่ากินมาก สินค้าตัวนี้มีอย. จี เอ็ม พี ฮาลาลครบ แถมเรายังใช้น้ำมันมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีไขมันทรานส์แน่นอน คือมันง่ายมากขนาดคนที่ต้มมาม่าไม่ก็ทำได้แน่นอน Magic Ice มีขายที่ Foodland Shopee Lazada ราคาซองละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ทำได้เยอะมากไปลองกันเลย